ช่วงล่างคันนี้ดีมาก แจ๋วเลยอ่ะ มี blind spot มาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะรถมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็คือรถมันใหญ่ก็จริงนะ กระจกข้างทำมาให้ใหญ่เหมือนกัน สีขาวแบบนี้นะครับทุกคนก็ รถมันหายากแล้วอ่ะเพราะรถมันไม่มีขายแล้วนั่นเองนะครับ ทางญี่ปุ่นเขาก็ไม่ส่งมาให้เราขายแล้วนะ ก็ขายราคานี้เลยนะครับ แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับเอาให้ถึงแสน sub ไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดไปเรื่อยพลอยนะครับผมแล้ววันนี้มากับเจ้า TOYOTA MAJESTY คันนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น PREMIUM นั่นเองมีอะไรสวยมีอะไรน่าใช้ มันแตกต่างจาก Venturi ตัวเก่าอย่างไร เครื่องยนต์ 2.8 จะสู้กับ 3.0 ตัว Venturi ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูทุก detail และรายละเอียดของมันกันชัดๆครับว่าคันนี้สวยแค่ไหน สีเดิมทั้งคันหรือเปล่า หรือทำสีส่วนไหนมา แล้วขายเท่าไหร่ น่าใช้อย่างไร ใครที่ตอบโจทย์กับคันนี้บ้างไปะเรามาดูกัน ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะดูคันนี้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้QR code ไลน์ตรงนี้เลยนะ นี่เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะทุกคนตัวนี้สวยงามมากๆ ผมบอกกันเลยนะว่า รถไม่มีนำเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับ ใครอยากได้ Venturi เนี่ยนะต้องเป็นปี 2019 2020 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่เข้าบ้านเราแล้วนะ ไฟหน้าเป็น LED เต็มระบบเป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยงามด้านหน้าเป็นโครเมียมเงาสวยมากนะครับ Parking Sensor ด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ถึง 2 จุดด้วยกัน แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ Bird Eye View ด้วยนะครับ มีกล้องด้านหน้า เอาง่ายๆว่าคันนี้มีกล้องทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้าเป็น LED มาให้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเช็คสีกันหน่อย ว่าคันนี้ฝาโปรงทำมาหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวดับเครื่องแล้วเปิดใหม่ให้ดูก่อน นี่นะ กดปุ๊บ นี่ ดูเลย 112 ไมครอน อันนี้สีเดิมจากโรงงานแน่นอน 100% จ้า 127 ไมครอน สีเดิมจากโรงงาน 100% ตัวนี้เป็น PREMIUM นะครับ เขาให้แม็กมานะ นี่ตัวนี้เป็นแม็กอลลอยนะครับ สี two-tone นี่ยางเดิมจากโรงงานเป็นดันลอปนะ 235 60 R17 ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลืมบอกไปว่าคันนี้มันเป็นปี 2020 นั่นเองนะ หูช้าง กระจกหูช้างใหญ่มากนะครับ มีไฟ LED มาให้พร้อม blind spot นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปีนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปเช็คหลังคาให้หน่อยว่ามีทำสีมาบ้างหรือเปล่า 111 ไมครอน สีเดิมจากโรงงานแน่นอน เช็คไปพร้อมๆกัน 75.9 ไมครอนแน่นอนครับ ไม่มีพ่นซอกมาแน่นอน 100% เลขตัวถังอยู่ตรงนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูเบนอาร์คกันก่อน เป็นไง นี่เดิมๆนะเดิมๆต้องมี ที่ตัวหนีบเครื่องอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดตรงนี้มันขาวเหมือนตัวสีรถนะทำสีมันแน่นอน 100% ทุกคน ไปแผงข้างก็สวยงาม ข้างในเดิม สีเดิมทั้งคันเม็ดอาร์คเดิมแต่ข้างนอกสีเดิมหรือเปล่ามาดู114ไมครอนสีเดิม124ไมครอนสีเดิมจากโรงงาน พร้อมมาประตูไฟฟ้าเลย ปึ๊บ เดี๋ยวดูซิพ่นซอกมาไหม 71.5 ไมครอนนะครับสีเดิมจากโรงงานนะ นี่ ดูเม็ดอาร์คเลย เห็นไหม อยู่ครบปะโถไม่ต้องกลัวครับ ว่าคันนี้จะ ทำสีมาขึ้นง่ายนะบันไดขึ้นง่าย นี่ เป็นไฟฟ้าหมดเลย สะโพก130ไมครอนสีเดิมอันนี้แน่นอน 100% ครับ ด้านหลังสวยนะสวยมากเลย ไฟ LED เต็มระบบ นะมีกล้องถอยมาให้ มีไฟเบรกดวงที่3เป็น LED มาให้มีสปอยเลอร์มาให้นะครับ ทำสีมาไหม โหเดิมจัด108ไมครอนนะครับด้านล่างมี parking sensor มาให้อีก4จุด แต่เสียอย่างเดียว Majesty Premium ฝาท้ายไม่ไฟฟ้านะครับ ดูดิน็อตเดิมจากโรงงาน เป็นไง สวยกริบ แต่ว่าฝาท้ายหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะผมบอกไว้ก่อนนะ ฝาท้ายหนักเอาเรื่องเลยอะ แต่ก็นะ อาจจะต้องมีคนขับรถหรือเปล่า มาเช็คสีกันหน่อย117ไมครอนครับสีเดิม121ไมครอนสีเดิม71.8 ไมครอนสีเดิมแน่นอน 100% ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ยดึงยาก ไม่อยากดึงเยอะนะทุกคนเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ ประตูหน้า124ไมครอน ซอกด้านใน 73.9 ไมครอน เดิมปะล่ะโคตรจะเดิมเลยดูดิ เนี่ย นี่บ่งบอกชัดๆนะครับว่าเดิมๆ เบาะปรับไฟฟ้า ชิ้นสุดท้าย เดิมไม่เดิมอยู่ที่คันนี้แล้วล่ะอยู่ที่ชิ้นนี้แหละ125ไมครอนสีเดิมแน่นอนครับคันนี้ ทั้งคันสีเดิมๆหมดเลย นะมันอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวได้ไปทำสีขัดสีให้นะครับเนี่ยพวกนี้จะแต้มให้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดู ใต้ฝาโปรงคันนี้ว่าจะสวยแค่ไหนครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปรงของ MAJESTY คันนี้ดีกว่า ว้าวสวยงามมาก ใครหารถเดิมๆไม่เคยโดนนะคันนี้ตอบโจทย์ 100% มก.อยู่ครบฝาโปรงเดิมจากโรงงานดูยังไงนี่อันนี้เห็นชัดๆเลยนี่คือฝาโปรงจากโรงงานนะถ้าฝาโปรงใหม่จะเป็นสีดำนะครับ หรือว่าถ้ามันเป็นสีดำแล้วพ่นมามันก็จะเป็นสีขาวนั่นเองแต่เนี่ยคือสีเดิมจากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ D4D 2.8 นะครับจริงๆก็ 2,800 cc 161 แรงม้านั่นเองก็ถือว่าเหลือๆนะ160 ม้าเหลือๆเลย ดู โอ้โหคมจัดสวยกริบ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะครับสวยมาก ใครหาอยู่คันนี้ผมต้องบอกเลยว่ารีบนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซะก่อนรถมันมีจำนวนจำกัดเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยเขาไม่เอามาแล้วนั่นเองนะปะ ดู interior คันนี้ดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนครับ มาทุกคนแล้วตอนนี้ผมอยู่ใน interior ของเวนไอ MAJESTY คันนี้นะจะพูด Venturi MAJESTY <laughs> นะ PREMIUM มีอะไรให้มาบ้างแตกต่างจาก Grand อย่างไรแตกต่างกับ Standard อย่างไรหนึ่งเลยคือดูสีเบาะ ภายใน interior X interior เนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะครับนี่เป็นดำหมดเลยนะอันนี้คือ PREMIUM ก็จะเหมือนตัว Standard แต่ PREMIUM จะดูสวยกว่าแต่ถ้าเป็น Grand เนี่ยจะเป็น beige ทั้งหมดนะครับก็ dashboard เป็น soft touch หมดเลยนะ หนังนะครับเป็น soft touch นิ่มๆนะครับ แล้วก็ตัว หน้าจอเรือนไมล์สวยงามเลยนะครับวิ่งเพียงแค่ 81,271 กิโลเมตร นี่ หน้าจอเรือนไมล์นี่นะครับ81,271 กิโลเมตรนะครับก็ดูง่ายๆหน้าจอตรงกลางเป็น TFT นะบ่งบอกค่าสถานะนี่เป็น LED หมดเลยนี่เห็นปะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เปิด Blind Spot มีเปิด RCTA อะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็ประมาณนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดประตูไฟฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวล็อกประตูไฟฟ้า กระจกข้างไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นไงแล้วตัวไฟหน้านะครับปรับเป็น auto ได้นี่ ไฟหน้าเป็น auto ได้นะครับ ปัดน้ำฝน auto นะจ๊ะ PREMIUM นะครับก็ต้อง auto อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี cruise control มาให้เรียบร้อยแต่ว่าไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มี Lane Keep Assist นะครับอันนี้ผมว่ามองว่าก็เฉยๆนะมีก็ได้ไม่มีก็ช่างมันไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแล้วก็ปุ่มเป็นปุ่ม Push Start นะเป็นปุ่ม Push Start ตรงนี้มี ไฟนะครับ เปิดไฟทั้งหมดแล้วก็จะเป็น parking sensor แล้วก็จะมี bird eye view นะครับ เราสามารถกด bird eye view ดูได้ แล้วก็ปรับเป็นออโต้ได้นี่แบบนี้นะครับ เกียร์เอ้ยแอร์ก่อน แอร์เนี่ย ตรงนี้ก็จะมี Mono E นะครับก็ตัวฟอกอากาศอยู่แล้วนะ PM 2.5 นะครับ แล้วก็แอร์ปรับได้โซนเดียวนะ แล้วเป็นออโต้นะครับ แล้วก็มี traction control มาให้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิด ที่ใส่ของนะครับ ใส่ของใส่โทรศัพท์ใส่อะไรได้นี่แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เกียร์มี PRND แล้วก็โหมด S นั่นเองนะครับ เราสามารถปรับ shift เกียร์ได้ ตัว นี่เก๊ะนะครับ ใส่เอกสารเนี่ยก็จะลึกมากเลยนะ เนี่ยล้วงไปเนี่ยก็ลึกเลยนี่นะครับ แล้วก็จะมีเอกสารมาให้นี่นะครับ ก็จะเป็นพวก คู่มือการใช้งาน นะครับ มีคู่มือการใช้งานมาให้เรียบร้อย นี่ แบบนี้ กล้องหน้ารถมีมาให้นะครับ ติดมาให้เลย นะ แล้วก็จะมีที่ใส่แว่นมานะ แล้วก็มี ที่บังแดด มีกระจกให้โอ้โหหลังคาสวย กริบเลยนี่ ยังคลีนอยู่เลยนะ สวยมากเนี่ยฮะเปิดได้ปิดได้นะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็ตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยนะครับ สามารถนั่งได้ 3 คน นะ สามารถนั่งได้ 3 คนนะครับ แล้วตรงเนี้ยเขาจะปิดไว้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเสริมมานะทุกคน มีเก๊ใส่ของมาให้ มันเป็นอย่างนี้ นี่เห็นปะมันยกออกได้เนี่ย เห็นปะใครอยากนั่งด้านหน้า 3 คนยกตัวนี้ออกได้นะครับ ใครไม่มีคนนั่งก็ วางไว้แบบนี้เอาไว้วางโทรศัพท์แบบนี้ วางแก้วน้ำได้นะครับ ด้านล่าง ก็จะมีช่อง power outlet มา นี่นะครับ 1 จุด มองเห็นไหม นี่ด้านล่างมีช่อง power outlet นี่ 1 จุดนี่ เห็นปะแล้วก็ USB A 1 จุดนะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้มาให้เพิ่มเติมด้วย ตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่เห็นไหม มันมี USB A เพิ่มอีก 2 จุดมาให้ แพงนะตรงนี้หลายพันนะผมบอกให้ ก็คือเราสามารถยกออกได้ก็แค่ถอดปลั๊กไอ ตัวช่อง power outlet นี้ออกก็ได้ แต่จริงๆมันควรจะเสียบไว้ข้างล่างนะ มันจะดูเรียบร้อยกว่า แบบนี้ แค่นี้เอง เบาะใหม่กริบเลยสวยมากดูดิ ผมว่านะเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะมีคนขับรถนะครับ แล้วก็ ไม่มีคนนั่งด้านหน้าเลย นอกจากที่นั่งคนขับนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนที่ 2 กันว่าจะเป็นยังไงครับ โหนั่งโคตรสบายเลยทุกคนผมต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะครับ ก็ พอเข้ามานั่งแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็แค่กดปิดประตูหรือว่าให้คนขับรถ ปิดประตูให้เราก็ได้นะ มันเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับ ด้านหลังคาเนี่ยนะตัวนี้เป็นตัวดูดอากาศ เนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มี nanoe เหมือนกัน นะแอร์ปรับเป็นออโต้ได้นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ทั้งหมดเลย นี่ ที่สำคัญนะ เบาะดีจัดเลย เบาะเป็นมิกกี้เมาส์นะทุกคนเห็นป่ะ เวลานอนเนี่ยพิงเอียงอะไรอย่างเงี้ยโคตรสบายเลยแล้วเบาะสวยมาก นะครับเบาะเนี่ยเปิดมาตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับสองฝั่งซ้ายขวาเลยแล้วก็ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก4ที่ดูดิ จะเยอะเกินไป นี่นะครับเห็นไหม มีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก4ที่ นี่ โอ้โห แล้วก็พับลงแบบนี้ได้ กดหนีบเนี่ยพับลงแบบนี้ได้นะครับใครไม่ใช้ก็พับลงได้ เบาะเป็นไฟฟ้านี่นะครับตามลูกศรเลยนี่ เห็นปะเป็นไฟฟ้านะขึ้นลง นี่ แต่ว่าตัวสไลด์เนี่ย พักขาเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ เบาะปรับผนังพนักพิงก็เป็นไฟฟ้าแต่ว่าสไลด์ต้องเป็นสไลด์มือนะเพราะว่า มันเป็นรางสไลด์นั่นเองนะทุกคนมันก็ต้องใช้สไลด์มือนะครับมันถึงจะ สะดวกกว่าเนี่ยเห็นปะแต่ว่าคือมันทำรางสไลด์เนี่ยคือเบาะตัวใหญ่มันทำรางสไลด์ได้ลื่นมากเห็นปะ โคตรลื่นเลย ดีจริงๆนะเอาแบบขอนั่งแบบจริงๆเลยได้ปะ ก็คือเอาประมาณนี้โอเค นี่ก็ถือว่านั่งสบายนะสเปซของ legroom เหลือเยอะนะ มีม่านมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ มีไฟอ่านหนังสือมาให้ นะเป็น LED ด้วย นี่มีไฟอ่านหนังสือมาให้ แล้วก็มีช่อง USB-A 2 จุดนะครับด้านหลังมาให้อีก แบบนี้ ใช้งานได้โคตรสะดวกเลย มานี่ดูดิดูผมสไลด์เบาะนะเห็นปะสไลด์โคตรง่ายเลยนะจริงๆนี่ที่วางเก็บเอกสารนะ เดี๋ยวผมขอปรับเบาะหน่อย โอเค เบาะผู้นั่งตอนที่2ก็จะซอฟต์ลงมาก่อนนิดนึงคือไม่มีกี้เมาส์ ไม่มี ตัวพักแขนแบบว่าใหญ่ๆแต่ว่ามีที่พักแขนแบบ มินิมาให้แบบนี้ถือว่าโอเคดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่า ผู้โดยสารตอนที่3เนี่ยมันต้องใช้สเปซค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งเพราะว่ามันต้องเดินเข้าเดินออกไงใช่ไหมมันก็ตัวนี้มันก็จะเล็กนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า นั่งสบายไหมนั่งสบายน้อยกว่าตัวนี้ นิดเดียว ถือว่าโอเคนะครับไม่มีที่รองขามาให้นะครับถ้าเกิดในกรณีที่ อยู่ด้านนี้จะพับยังไงก็นี่แค่กดตรงนี้ปุ๊บสไลด์ไปเลย แบบนี้เห็นปะง่ายดีเนี่ยมีตัวนี้มาให้นะครับ บางยี่ห้อก็จะเหยียบนะถ้าเป็นเอาผ่านก็จะเหยียบปุ๊บแล้วก็ดันไปเลย มีช่อง USB-A ฝั่งละนะ ฝั่งละ2จุด ฝั่งนี้อีก2จุดเป็นไงให้มาโคตรเยอะไม่ต้องไปต่อเพิ่มนะครับนี่ดีอย่างหนึ่งของ MAJESTY ไม่ต้องไปต่อเพิ่มนะที่วางแก้วน้ำมีมาให้ซ้ายขวา อย่างดีเลย ไม่ต้องไปต่อเพิ่มนะ นะกันนี้ก็สไลด์แบบนี้เลย นี่ เป็นไง สไลด์ง่ายสไลด์ง่ายมากนะครับ มาเดี๋ยวผมลองไปเข้าผู้โดยสารตอนที่3ดู ว่าจะนั่งเป็นยังไงนะ คือรถระดับนี้ผมต้องบอกไว้ว่ามันนั่งสบายอยู่แล้ว นะ ผู้โดยสารตอนที่3แน่นอนครับมีแอร์มาให้มีไฟอ่านหนังสือมาให้มีที่แขวนของมาให้ นะครับ แล้วก็ ไฟด้านหลัง มีมาให้เพิ่มนะ มีที่ ใส่แก้วน้ำมาให้4แก้วเลยนะซ้ายขวาเลยนะอย่างละ2นะครับด้านหลังเนี่ยนั่งได้4คนจริงไหม ตามหัวหมอนนะนั่งได้4คนจริงไหม นั่งได้จริงแต่จะอึดอัดเต็มที่ผมว่านั่งได้3กำลังดีนะครับแล้วก็ เวลาพับเบาะเนี่ยมันเหยียบได้เห็นปะมันมีตัวเหยียบ มาให้ จากตัวนี้ นี่มีตัวเหยียบมาตรงนี้ มันเลยทำให้สะดวกสบายนิดนึง นะครับม่านด้านหลัง มีมาให้อยู่แล้วครับโอ้โหบอกเลยว่าอุปกรณ์การใช้งานเนี่ยครบครันมากๆสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY นะตัวนี้เบาะมันต้องเอนได้อยู่แล้วนี่แต่เอนได้ไม่เยอะนะครับเอนได้ประมาณนี้เบาะเนี่ยมันฟิตนะเบาะแถวหลังสุดฟิตเลยขยับไปไหนไม่ได้แต่ว่าเอนเบาะได้นิดหน่อย ก็ถ้า ผมจะต้องมานั่งในผู้โดยสารตอนที่3นะ เฮ้ยทุกคนผมว่าโอเคผมนั่งได้ผมไม่เกี่ยงที่จะต้องนั่งหน้านั่งกลางนั่งหลังสุดเลย ผมเนี่ย30กว่าแล้วอายุ30กว่าแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กนั่ง ผู้ใหญ่นั่งได้ดูดิ space ของ legroom เหลือเยอะมาก headroom ไม่ต้องพูดถึงโอ้โถงสบายและแอร์มีให้ครบหมดเย็นทั่วถึงกระจกสำคัญมากนะครับถ้าเกิดกระจกบานหลังไม่ใหญ่ขนาดนี้ผู้โดยสารตอนที่หลังผู้โดยสารตอนที่3ตอนที่4เนี่ยจะรู้สึกอึดอัดมากๆเพราะอะไรเพราะว่ามันคือมันอยู่ด้านหลังสุดแล้วอ่ะมันมองออกไปข้างนอกก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่อย่างเงี้ยเต็มตาจุใจเลยไม่ต้องแย่งกันว่าใครจะนั่งตรงไหนนี่ผมนั่งสบายนี่ผมนั่งแบบว่า4เอาแบบ4นะก็อย่างเงี้ย นั่งก็มอง โอเค ไปเหนือล่องใต้ไปได้หมดถ้านั่ง MAJESTY ไปเดี๋ยวเราไปลองขับ test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับว่ามันจะแตกต่างจาก Venturi มากน้อยแค่ไหนครับตัวเก่ากับตัวใหม่ไปมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง test drive โอ้โหการขับ MAJESTY ดูดีกว่านี่ก็ คือต้องเทียบ feeling ก่อนนะเดี๋ยวคุยนิดนึง ใครที่เคยขับตัว Toyota Venturi นะครับ คนละ feel กันสิ้นเชิงเลย นะหนึ่ง MAJESTY ไม่ร้อนเสียงเครื่องไม่ดังเหมือน Venturi เพราะว่า Venturi เครื่องมันอยู่ใต้ตัว ที่นั่ง นะแล้วก็น่าจะตัดลงแต่นี้ก็เหมือนขับรถเก๋งรถ SUV ทั่วไปนะครับ feeling เนี้ยจะต่างกัน 2 อัตราเร่งต่างกัน Venturi 3.0 แน่นอนว่าตัวนั้นมัน4เกียร์นะเกียร์4 speed นะครับเกียร์4 speed แต่ตัวนี้ เกียร์6 speed แน่นอนต่างกันเครื่อง 2.8 เครื่องน้อยกว่าแต่ว่าแรงกว่าอยู่แล้วนะครับขับง่ายกว่า ช่วงล่างคันนี้ดีมาก แจ๋วเลยอ่ะ มี blind spot มาให้เรียบร้อยนะครับเพราะรถมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็คือรถมันใหญ่ก็จริงนะ กระจกข้างทำมาให้ใหญ่เหมือนกัน นะครับ กระจกข้างก็ทำมาให้ใหญ่ให้ยาวขึ้นนะครับ ปกติกระจกข้างมันจะเรียวๆแบนๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมอันนี้มันแบบเหมือนกลับด้านกัน นะ โยกใช่ไหมก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถตู้อันนี้ต้องพูดรถตู้นะ คือมันคือตู้เลยแต่มันเป็นตู้แบบพรีเมียมนั่นเองนะครับ ขับดีขับเองก็ได้นะเนี่ยผมว่าไม่ต้องมีคนขับรถเลยนะ ผมเลยอย่างชอบเลย Majesty เนี่ยมันขับดูเกียร์เบาะนั่งสบายคนขับนั่งสบายมากเลยนะทัศนวิสัยอย่างดีเลยอ่ะเหมือนขับ Commuter แต่ที่เป็นหลังคาที่มันเตี้ยลงขับง่ายกว่าเดิม สั้นกว่า เทียบกับเวนจูรี่แล้ว แน่นอนครับตัวนี้ดีกว่าเวนจูรี่อยู่แล้วแต่เวนจูรี่คือหน้ามันตัด มันก็จะขับง่ายกว่าอีกนิดนึงนะเวลามันดูกะระยะด้านหน้าเนี่ยก็จะง่ายกว่า นะแต่ช่วงล่างคันนี้เนียบมากไม่มีเสียงเลยโหกริบจริง ไปเดี๋ยวเราไปดูขึ้นหอยกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างคันนี้จะ แน่นเปรี้ยแค่ไหนครับแต่ดูแล้วก็คงใหม่อ่ะนะเพราะรถมันวิ่งไม่กี่หมื่นโลเอง มาดูกันเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ Majesty คันนี้ดีกว่านะครับเรามาดูยางกันก่อนนะ ตัวนี้เป็นยาง Dunlop นะครับก็ปี 2020 นะสัปดาห์ที่ 10 ยางก็เหลือประมาณ 3-4 มิลนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่สัก 1 ปี นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวกันโคลง นี่นะครับเส้นเบลเลอร์เลยนะแล้วก็จะมีพวกลูกมงลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยยังดีอยู่เลยนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ สวยงาม ท่อกลางนี่นะครับท่อ cat ยังอยู่ครบหมด ช่วงล่างโอเคเลยนะครับเพราะว่าไม่มีรอยอุบัติเหตุเลยนะแล้วก็พวกเนี้ย เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลย สวยครับ ช่วงล่างยังดีอยู่นะ นี่เป็นไงพวกบูชปีกนกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สวยๆเลย ก็จะเลอะนิดหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะช่วงล่างต้องเลอะอยู่แล้วไป เดี๋ยวไปดูราคาคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับเอาละครับทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ต่างๆของเจ้า MAJESTY 2.8 PREMIUM คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆสีขาวแบบนี้นะครับทุกคนก็ รถมันหายากแล้วอ่ะเพราะรถมันไม่มีขายแล้วนั่นเองนะครับทางญี่ปุ่นเขาก็ไม่ส่งมาให้เราขายแล้วนะมันก็เป็นเรื่องของขนส่งกับทางโตโยต้าเขาที่เขาไม่ค่อยจะ ไอ้นี่กันสักเท่าไหร่นะก็คันนี้ใครสนใจเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ ID Line ก็ตรงนี้เลย QR Code Line ตรงนี้นะครับเบอร์โทรผม 0859966999 แล้วก็ 0993919391 QR Code Line ตรงนี้นะ ก็ขายราคานี้เลยนะครับ 2,199,000 บาท 2,199,000 บาทบางคนมาถามว่าเอ้ยทำไมราคามันโอ้โห สูสีกับป้ายแดงขนาดนั้นมันแน่นอนครับเพราะว่ารถมัน ราคามันความต้องการราคามัน สูงตามความต้องการนะครับรถมันน้อยแล้วรถมันน่าใช้แบบนี้แล้วคันนี้วิ่งหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะครับมันก็น่าใช้น่าซื้อมากๆนะก็ตัวนี้ เป็นป้ายฟ้านะครับจดทะเบียนเพียงแค่ 1,900 บาท เสียภาษีนะครับ 1,900 บาทเท่านั้นเองต่อปีถือว่าคุ้มอันนี้แหละปัญหาใหญ่ที่โตโยต้าเขาอยากได้ให้เป็นป้ายฟ้า แต่ทางขนส่งเราจะให้เป็นป้ายดำเถียงกันไปเถียงกันมาโตโยต้าไม่ส่งมาให้ไทยเลย ก็คนไทยก็อดใช้รถดีๆไปนะครับก็เหลือกันแค่ไม่กี่คันในประเทศนะก็เนี่ยแหละเป็นปัญหาที่ มันแก้กันไม่จบทางโตโยต้าก็เลยไม่ให้ MAJESTY มาขายที่เมืองไทยนั่นเองเพราะว่าเขาต้องการให้เป็นป้ายฟ้าเพื่อที่จะ ผมมองนะอันนี้ส่วนตัวผมมองว่าโตโยต้าเขาคงคิดว่าอยากจะให้ มันผ่อนถูกๆอ่ะ เอ้ยมันเสียภาษีถูกๆเพราะว่ามันก็เป็นรถ11ที่นั่งเนี่ยมันไม่ใช่7ที่นั่งเหมือนเอาผาดซะหน่อยเพราะว่าเขามองว่าเอาผาดเขามีอยู่แล้วป้ายดำเขามีอยู่แล้วเขาไม่ใช้ประมาณนี้นะครับไขข้อสงสัยนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไม MAJESTY ไม่ขายในไทยแล้วนั่นเองแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขายังมีอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 2.79 2.99 3.89 และ 4.49 นะครับ ตามนี้เลยนะ ก็ มันมีไม่กี่ คนที่จะซื้อ MAJESTY แน่นอนครับอันดับแรกก็คือคุณเป็นเจ้าของกิจการแน่นอนพนักงานบริษัทคงไม่ซื้อเพราะไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรแต่ว่า พนักงานบริษัทก็ต้องเงินเดือนราวๆประมาณสัก 100,000 บาทนะครับหรือ 80,000 บาทก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้นะครับแต่เจ้าของกิจการก็มาตรวจหน้างานเอานะครับว่า รายได้อะไรยังไงเท่าไหร่อันนี้ไม่ยากเดี๋ยวผมจัดการให้นะใครที่สนใจคันนี้อย่าลืมนะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ ID Line ด้านล่างนี้คันนี้ผมแถม warranty หลังการขาย1ปี 10,000 กิโลโตโยต้าให้เช่นเคยส่งรถฟรี300กิโลเมตรแรก301กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละ25 บาทใครอยากจัดไฟแนนซ์ ไม่สะดวก ผมเปิดร้านอาหารอยู่เชียงใหม่ครับไม่เป็นไรผมมีเจ้าที่วิ่งไปส่งให้ถึงบ้าน ผ่านแล้วผมมีรถสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านฟรี300กิโลเมตรแรก301กิโลเมตรถัดไปกิโลเมตรละ25 บาทจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกันโอ้โหผมมีสวนยาง200 ไร่มีสวนปาล์มอีก100 ไร่ได้เลยเดี๋ยวผมวิ่งไปเซ็นให้ถึงยะลาปัตตานีนราธิวาสได้เลยนะครับก็แล้วแต่นะใครอยู่จังหวัดอะไรก็ได้เหมือนกันซื้อสดก็เหมือนกันนะซื้อสดเนี่ยยกเล่มเอาไปโอนเองได้เลยหรือว่าฝากผมโอนก็ได้นะแต่คิดค่าใช้จ่ายตามจริงนะจ๊ะอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันใครที่สนใจคันนี้นะ อยากดูรถคันอื่นๆเพิ่มเติมดูในที่เพจผมได้เลยเขียนว่าพูดไปเรื่อยใน Facebook ได้เลยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับดูแล้วกดแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพจให้ด้วยแล้วกันนะขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com